ไม่มี PULLBACK ไม่มีผม อี พี ที่ สิบห้า SL ต้องห่างแค่ไหนถึงจะรอดจริงๆ SL ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือระยะให้ระบบของเราเนี่ยได้หายใจ หลายคนนะครับโดน SL เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าระบบไม่ดี แต่เพราะว่าระหว่าง SL เนี่ยใกล้เกินไป พอเข้าออเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วกราฟสวิงนิดเดียวเนี่ยก็โดน SL แล้วทั้งทั้งที่ราคานะครับมันยังสามารถกลับตัวตามระบบได้อยู่ สัญญาณนะครับสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะวาง SL เนี่ยใกล้เกินไปนะครับข้อแรกวาง SL ใต้แท่งกลับตัวทันทีนะครับโดยไม่เผื่อระยะการสวิงนิดหน่อย ข้อสองนะครับไม่ยอมดู อี เอ็ม เอ เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับวาง SL เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับโครงสร้างในตลาดตอนนั้น ส่วนแนวคิดการวาง SL ที่ผมใช้ทุกวันนะครับผมก็ยกตัวอย่างมาให้ประมาณ สาม ตัวนะครับหลักๆ SL เนี่ยเท่ากับที่วัดความผิดของระบบไม่ใช่แค่กันไว้ก่อน คือง่ายๆนะครับถ้าโดน SL เนี่ยแสดงว่ากราฟเนี่ยมันต้องผิดจากแผนที่เราวางไว้จริงๆ ข้อสองนะครับเราต้องวาง SL ไว้จุดที่ระบบมันพังหรือว่าเปลี่ยนทิศทางนะครับไม่ใช่จุดที่เรากลัว เช่นนะครับถ้าเราเทรด PULLBACK อยู่แล้วเรารอโฟกัสที่ อี เอ็ม เอ สามสิบ ใช่ไหมแล้วมันอาจจะเกิด price action กลับตัวนะครับเราก็ต้องตั้ง SL ด้านล่างเส้น สามสิบ นะครับไม่ใช่เสมอเส้น สามสิบ ข้อสามนะครับวัด SL ก่อนเสมอว่ามันอยู่ในระยะขาดทุนที่เรารับได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น risk per trade แบบที่เราเข้าใจกันนั่นแหละนะครับถ้าเรารับไหวที่ไม้ละร้อยเหรียญเราก็ต้องมาคำนวณก่อนนะครับว่าออเดอร์เนี้ย SL มันควรอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่สรุปนะครับ SL ที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่แคบแต่ต้องแม่นยำนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับระบบ ถ้าคุณวาง SL โดยไม่อ้างอิงกับระบบที่ใช้ อันนั้นน่ะผมเรียกว่าคุณยังไม่ได้วาง SL นะ คุณแค่กำลังเสี่ยงแบบไม่มีระบบครับ อี พี ต่อไปนะครับเข้าไม้ยังไงนะครับให้ อาร์ อาร์ เนี่ยมันหนึ่งต่อหนึ่งแบบไม่ต้องลุ้น เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ